ว่ากันว่านะครับในปีนี้เนี่ยตลาดสมาร์ทโฟนในบ้านเราจะเติบโตขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งผมและก็ทั้งคุณผู้ชมนะฮะพวกเราใช้ชีวิตอยู่กับสมาร์ทโฟนและบริการ สามจี สองพันหนึ่งร้อย กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องให้ความสนใจนะฮะก็คือเรื่องของบริการครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวมิติใหม่ของการดูแลลูกค้าและบริการของทาง เอ ไอ เอส มีอะไรน่าสนใจตามผมไปดูกันเลยครับ ในยุคของ Smart Device แบบนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตของพวกเรานั้นมีความสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ อุปกรณ์และแอปใหม่ๆ รวมถึง Smart Device และบริการ สามจี สองพันหนึ่งร้อย ช่วยเพิ่มสีสันและให้ความลงตัวในทุกๆด้าน นั่นทำให้การดูแลลูกค้าและงานบริการ จึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยครับ ในงานแถลงข่าววันนี้นะครับ ทาง เอ ไอ เอส ได้เปิดเผยถึงกลยุทธ์การยกระดับสู่ Experience Center และเปิดมิติใหม่ในการดูแลลูกค้าและงานบริการ พร้อมทั้งยังได้เปิดตัว เอ ไอ เอส Shop สาขา Central Embassy ซึ่งเป็น Experience Shop ที่สมบูรณ์แบบ รวมถึงยกระดับทั้ง เอ ไอ เอส Shop ร้าน Televiz ร้าน สามจี Service Point และหน่วยเติมเงิน One to Call ทุกแห่ง รวมแล้วกว่า สองแสน แห่งทั่วไทยครับ สำหรับการยกระดับบริการในครั้งนี้นะครับ นอกจากจะมีเรื่อง Experience Shop ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามและทันสมัยแล้ว ในส่วนของ เอ ไอ เอส Call Center เองนั้นก็มีการนำเทคโนโลยี Personalized ไอ วี อาร์ ที่ปรับบริการให้สอดคล้องกับลูกค้าแต่ละรายได้อย่างแม่นยำ เรียกว่าดูแลกันเป็นรายบุคคลก็ว่าได้ครับ ไม่แปลกนะฮะที่ทาง เอ ไอ เอส จะได้รับรางวัลบริการหลังการขายมากมาย อย่างเช่น รางวัล Best Customer Experience Management of the Year จาก Asia Pacific Service Consortium และรางวัล Consumer Protection Thailand Call Center Award จากทางสคบ ในด้านพนักงานบริการก็มีการปรับยูนิฟอร์มใหม่ให้มีความสดใส สวยงาม ทันสมัย และก็น่าเชื่อถือมากขึ้นครับ โดยสามารถ mix and match ได้ถึง ยี่สิบแปด รูปแบบ เพื่อให้เหมาะสมกับช็อปต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือพื้นที่ชายทะเลก็ตาม ที่สำคัญครับ ยังมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้กับศูนย์บริการอีกหลายอย่าง เพื่อยกระดับบริการเข้าสู่มิติใหม่แห่งการดูแลลูกค้าอย่างแท้จริงครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมของมิติใหม่การดูแลลูกค้าและบริการของทาง เอ ไอ เอส ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเรานะฮะ แต่ที่ห้ามพลาดนะครับก็คือสัปดาห์หน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู แล้วก็ไปสัมผัสกับเทคโนโลยีต่างๆที่ทาง เอ ไอ เอส นั้นเขาเอามาไว้ในศูนย์บริการ เอ ไอ เอส Shop ที่ Central Embassy ห้ามพลาดครับ
เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่งร้อย คลื่นเดียวแรงชัวร์ทั่วไทย